กดครั้งแรกเป็นการล้างแท้งนมนะครับ สังเกตน้ำในแท้งนมจะยุบ น้ำในแท้งนมจะค่อยๆลดลงนะครับ กรณีล้างหัวชงให้กดแช่นะครับ ประมาณสิบวิ แล้วปล่อยมือนะครับ เครื่องก็จะทำงานและน้ำก็จะออกมาทาง หัวชงนะครับ แล้วก็จะสลับออกมาทางปลายท่อสตรีม ลูกค้าต้องล้าง อย่างละเท่าๆกัน ประมาณสาม ประมาณสามแท้ง ทั้งแท้งชงและแท้งสตรีมนมนะครับ